อันนั่นแน่ทำไมมันสวัสดีทุกคน นี่วันนี้เราพา เราจะทำถ่ายฉันดีๆหน่อยอ่าพี่บูพา อ่า วันนี้เราจะพามากินข้าวที่ ก๋วยเตี๋ยวชมทุ่ง อ่ะบรรยากาศดีๆ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่กินกะดอนะจ๊ะ อ่านดีๆ มีรางวัล กินกะดอ ดอที่แปลว่าตุ๊กตา อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทุ่งนาง่ายๆ แถว หทัยราษฎร์มีนบุรี อ่า ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีอาหารขายหลายอย่างนะจ๊ะ แล้วก็จะทำเป็นมีซุ้มให้เรานั่งแบบนี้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  อ่า อาหารอร่อย ใช้ได้เลยแหละ เมื่อวาน อ่า เมื่อวานคนมาวันนี้พาดอมา อ่า แล้วก็จะมีที่ด้านใน มีที่นั่งข้างในด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราจะรีวิวเป็นอย่างๆไปเนาะ มาดูอาหารกัน เราสั่งผัดไทยไป แล้วก็ส้มตำนั่นนู่นนี่ อ่า นี่ค่ะ น้ำของเราจะเป็นขันสลุงนี่ เขาเรียกสลุง อ่า สำหรับ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะว่า อะไรยังไงต่อไป เดี๋ยวเราอาหารมาก่อนนะคะ แล้วเราจะมาคุยกัน บาย